ธรรมะ บ้านป่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาชมสวนข้าวโพดกันนะคะ พามาดูว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ปลูกอยู่ที่สวนนี้ก็จะมีข้าวโพด ถั่วฝักยาว มะละกอ แล้วก็มะระ นี่คือผลผลิตนะคะที่เราได้ปลูกไว้ ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลนะคะเรามาดูมะระกันค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ นี่กำลังโตเลยค่ะ นี่ผลผลิตแรกที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะเรารดน้ำมันทุกวัน และนี่ก็คือข้าวโพดที่กำลังออกดอก ในสวนนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว มีข้าวโพด มีต้นมะละกอ มีมะระ แล้วก็มีบวบด้วยค่ะ และนี่ก็คือมะนาวค่ะ ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ จะมีอยู่ สามสี่ ต้นค่ะอันนี้ก็จะปลูกต้นไม้ให้มันร่มรื่นค่ะ แล้วก็จะมีต้นผัก ไม่ ไม่แน่ใจว่าชื่อผักอะไรนะคะ แบบไม่รู้จัก เนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาไว้กินกับพวกลาบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือพ่อกับแม่ค่ะ แอบถ่ายพ่อกับแม่ และไก่แจ้ทองดีนะคะส่วนนี่ก็ไอ้ตาล แล้วก็ไอ้หมีที่นอนอยู่ข้างล่างเตียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตะลิงปิงกันค่ะ อ ตอนนี้กำลังออกลูกดกเลย ก่อนที่เราจะไป ไหว้ ศาลปู่ศาลย่านะคะ แล้วก็ดูรอบๆบริเวณรอบๆบ้าน ค่ะ นี่ก็จะ ค่อนข้างเงียบ เพราะด้วยอาจด้วยโควิดด้วย แล้วก็ คนจะ อ่า ไปทุ่งนากันจะเยอะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ นี่ก็คือศาลปู่ศาลย่า ศาลตาศาลยายนะคะ ที่ ประจำหมู่บ้านปากห้วยฝาง ที่เหมือนท่าน คอยปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านของเราไว้นะคะ แล้วก็ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีคนมา รดน้ำส่งน้ำท่าน ทุกปีค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว แล้วก็มาดูรอบๆบริเวณ กันนะคะว่า มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างเงียบมากค่ะ นกจะเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้ แล้วก็ยังไงก็ ฝากทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องธรรมะบ้านป่าด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไป หากทำสิ่งใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยต่อทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะคะ แล้วมีโอกาสก็จะถ่ายคลิป รอบๆหมู่บ้านมาให้ดู แล้วก็ถ้าได้ขึ้นเขาก็จะถ่ายมาให้ดูค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย